ทำอะไรครับ
ลาฟูครับ
ระบายสี
ทำไมคะ
การบ้านเหรอครับ ระบายสีตัวอะไรครับ
เย็นครับมาแจ๊กแจ๊กครับ
ลิงร้องเจ๊กๆเหรอคร
ครัับ
บ ระบายให้สวยๆเลยนะครับ
เจ๊ครับ
นี่เหรอครับไหนดูซิสวยไหมโอ้โหสวยมากเลย
ไหว
ตรงหางยังไม่ได้ระบายเลยลูกตรงหาง อย่าให้ออกนอกกรอบนะค่อยๆระบาย โอเคค่อยๆระบายหางนะครับ
คลำ
ตรงนิ้วนี่นะครับนี่นะครับ ระบายด้วยครับ เก่งมาก
คลำ
โอเคบ๊ายบายให้กล้องหน่อยบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยพรุ่งนี้พบกันใหม่